สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าพามาดูมะม่วงเบาที่คุณป้าเพาะเม็ดปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะตัดนะคะเนี่ย อุ๊ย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  นี่แล้วมีพวงนี้ด้วยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะตัดนะคะ เนี่ย อ๋อ เอาพวงโน้นอีกค่ะนั่นนะคะ ค่ะ นู่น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  เห็นไหมคะโอ้นี่พวงเบ้อเร่อเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยคุณป้าปลูกอย่างนี้ค่ะ นี่ด้วย นี่ค่ะ แล้วอันนี้นะคะ นี่คุณป้าปลูกไว้ นี่ก็ได้แล้วค่ะเนี่ย อันนี้ด้วยค่ะ โอ้โหอันนี้อีกนะคะ อันนี้ยังเล็กอยู่หน่อย ออกหน้าแต่ก็ลูกนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คุณป้าเพาะเม็ดไว้ปีหนึ่งแล้วเอามาลงดินนะคะ เนี่ย3 ปีกว่านิดหน่อยเองค่ะ ออกเลยค่ะ เนี่ย เพาะเม็ดทั้งนั้นเลยนะคะ คุณป้าชอบปลูกอะไรด้วยเมล็ดทั้งนั้นเลยเพาะเองหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะตัดนะคะ พวงนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้เห็นผลเลย ดีใจมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดใส่ตะกร้านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะตัดพวงนี้อีกนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ โอ้ อร่อยเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็อีกพวงนะคะ นี่มีหลายพวงนะคะ นี่ก็ออกไม่พร้อมกันนะคะ นี่ก็ยังเล็กอยู่เอาไว้เก็บทีหลังไหม อันนี้ฮะ ตัดอีกพวงนึง ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ได้อีกพวงหนึ่ง ใส่ตะกร้าเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็อีกพวงนะคะ รอบต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็อีกพวงนะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะแล้ว อันนี้ด้วย อันนี้ได้นะ นี่ค่ะนี่ก็อีกพวงนะคะ ปีแรกนะคะเนี่ยออกเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ นี่รอบต้นเลยนะคะ เนี่ยนี่ค่ะ นี่ก็ได้เยอะแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่เก็บนะคะ เนี่ย อันนี้มันลูกเล็กไป เอ๊ะอันนี้จะเก็บได้ไหมนะ เนี่ย มันก็แก่แล้วนะ นะ นี่ตัดค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะเนี่ยคุณป้าได้เยอะเลยเดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนที่ทำงาน นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจัดให้นะคะ เป็นพวงๆเลย นี่ค่ะ ใบเยอะ เลยมันไม่ค่อยเห็นลูกเลย คือชอบ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ มาคะมาทานด้วยกันนะคะ จิ้มกะปิโหวอร่อยมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายคุณป้าพามาเก็บมะม่วงเบาก็ไปจิ้มกะปิโหวทานค่ะ ปลูกเองนะคะเพาะเมล็ดเองค่ะ จากป้าสุชอบปลูกนะคะ สวัสดีค่ะ